สบายดีสบายดีสุขสุขพลมื้อนี้เรากจาจะไล่ออกไปครับไอลิงกับบ้านเนาะเดี๋ยวจะหน่อยสิได้ออกไปไอ,ไฟไฟไฟอ้มิวจะหาไผ่ไผ่ยี่ห้อวะมะไปแมนนะครับอี่อวะไปแมแมปแมนปันโทรมาตอนเจ็ดโมง เมือ่อเจ้ามาหมอเพื่นให้ออกแล้วใส่ยวอเสียได้ออกไปกับขาใส่อะไรกับไอ้บิวแะ้วกันน้ำหวานกำลังสิออกไปหงหมอห,หามไอลิงไม่ใช่มาเนาะ รกระลำมะขามเนี่ยแทนสมผักว่ะอู้หูหม,มองสมว่ะโนเท่าได้แล้วเดี๋ยวนี้เออถืออยู่มีมะแตงเอบิวจะไปใส่พอวพอะ่ะ เาขี้ออกน้องก้อนนึงใส่น้ำไปใส่ไปใส่เทพันเมียงเหูอพันเชียหมูได้ซิงก้เจ้านายเองจะมาแล้ว โมนี่เวไสตลาดีไซื้ออย่งซื้อเชื่อมือามมีเชื่อมอ๋อเบืองก่อนพราฉันกะมาฮอดแล้วก็เอารถจักรอกไปตอดๆไปัไหนไกลๆกันไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถตึงตังตึ้งตังตึงตันนามีไข่ตู๋ให้กันอี ข้าไปขไป้าไปอืมนั่งดีแท้จังเลยจมใหม่จัใม่นั่ง,งดีงอแท้เดนแหลงแม่อืมอะไร ห้องหมอนอ่ะไปน่ะแลนไปละไอวิวน่ะ อาทำไั้ไหมทำไ้ไหะกินอะไรเนี่ยทีมึงนัวทำไมมันดิ้วเอยไหม

กับจับอันไม้สีนุงมาซอยเกี่ยมันเห็ดพันเมีอยงกินตอนสวยเดี๋ยวสิออกไปเสื้อเนี่ยเขียวหมูเขียวหมูอยู่ตลาดสิขายรกันเลยฮะมาก็งโบได้มาจทย์พี่ยุ้งโบได้มบัตรลุ้นอย่างทุ่มสองข้อนะฮะ เอาแล้วบอกชื่อมังเ,เรีนน้ำสมองมังเรีนอย่งเจีวอย่างือาง้อเจียวอีกประตูไอเอาื้อเจีวเจีวพันป่าสมกลีนไปบานมือฮะพันเมียงพันเมียงตนสวยอันนี้เจียวประตูต่ำ กินแกะหม,ม,มูอันแกะหมูขอบุญแก้วกาแฟมาเดอ้อมากินพันเมียงพันเมียงเคียบหมู พี่ปอ๋อดีเดเจสี่ดถูกป่ะเด่นเจสี่อ่ะ ได okay. ้ขนียเหรอใได้แต่ว่าต้องกินน้ำน้ำปลาน้ำปลาค่ะเอเ้ยเกลืออักษรอยากกินยากกนได้างโอเค้ อันตุกต so ูนกระเจกูเฮียก็เฮียใส่คือว่าใส่เกลือใส่เกลือเนี่ยเต้นเต้นก็ทีเลือด้เลือดน้ำแดงเบิ่งอ้นอืมันตัวนี้นอน ฝากเครื่องนี่มันบนเลยฝากเครื่องล้นล้นร้านเอาตัวนี้ออยค่ะเนียตัวนี้กำหพอด้านอ่ะเอาสลีกำบมันมาให้ลิงลินอยู่นี่ด้อลินอยู่ในสวนนี่แหละบิว ส่วนพักเขายาเริ่มขึ้นนะ่ะเดี๋ยวสิตู้เหมือนหมดต้นหมึกผิดต้นหมึก อันนี้นานทำอิดผักกระปงไอ,นนนนอกกบิวให้อย่างอยู่ ไอเหลืองหนลำอ้อยอ้อยดำเลยนี่อ้อยดำเป็นนี้ลำเลย 見ようは เด็ดใช้ข้างหน้าเนี่ยนะนานพักโอ้ยมเมนูเดดสิมกินดีเบี้ย,มมย,ยพักเขา,าชิบ,บมวมีบัลปุ้ยบึ้งอันข้างหลังอันเดีข้างหลังอันสมุนสมุนโมนี่น้อยนมปังซิงโก,งเออก้เอาอีกละอาอีกละ ามาเบืองมะกลวยมะกลวยมะกลวยเงาอันพักกวงตุ้งสีแดงเือยเห็นว่นนี่มาเบืองเอาพักวงตุ้งสีแดงอันนี้ผับ กองตุงต้งสีแดงอ๋าสีบ่งบุดได้เข้าอันสวนมามเป็นชิปนะวันนี้เราจะมารีวิวพี่โบผูกผักกันนะจ๊ะผักยัง ผักผักกล่งตุ้สีแดงผักกล่งตุ้สีแดงวิวทำลายบิวเอาดีเสียสละมาว่ไมดูนี่เนาะกะจะแบบใจแบบสู่สีดิตต้นสู่พักเราวิวปลูกผักกว่าบิวทำได้บิวบ๊ายบายในบิว ไปกองเนี่ยจุบลาพร้อม